มสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับผมทีมงานมหาเฮงครับเอามื้อนี้ เนาะเรามาติดตามชุดแนวทางรัฐบาลไทย ของเซียนขุนไกรครับผมเนาะมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องพุ่น กำลัง คนคิดสูตรเด็ดๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็ สิวเฉียดครับผมเนาะสิวเฉียด ฟันศูนย์บนพี่น้อง ฟันศูนย์บน เนาะก็ศูนย์ไปอยู่หลักร้อยพี่น้องเพิ่นให้04มี04 05นี่ละพี่น้อง เนาะ เอา งวดนี้ขอแก้มือว่าสั่นพี่น้องเนาะ ยินข่าวว่าเอา3ตัวแตกเลย ใส่ปีใหม่กันว่าสั่นพี่น้อง พอได้ค่าลงไห้ลงหน้าเกี่ยวเขา แต่ว่าจะเป็นตัวใด กำลังคำนวณอยู่พี่น้องเนาะรอติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ เนาะรับชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเซียนขุนไกร ประเดิมให้แล้วชุดต่องวด รอฟังน้ำกัน เนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม พี่น้องเด้อมาเบิ่ง มากดแชร์น้ำกัน เนาะทางช่องให้เป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง จะมีเสียง รบกวนแน่ได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ขอโทษขออภัยหลายเนาะ เป็นยังไงบ้าง มารับชมไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะกำลังว่างปากกาแล้วพี่น้อง ว่างปากกาแล้ว เนาะ อย่าลืมครับผมรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่16พฤศจิกา เนาะ ฟันก่อนหมู่เลย เดี๋ยวว่าบ่แน่จริงพี่น้อง วิ่งศูนย์บนมันบ่งวดที่ผ่านมา แต่ว่าไปออกหลักร้อยคุณเนาะศูนย์เนาะ ว่างไว้04 05
ไปซื้ออยู่046
046โอ้ยพี่น้อง
ที่ถึง บรรยากาศ
ศูนย์เขาลักร้อยพี่น้อง งวดนี้เอาไม้เพิ่นว่า
อืม
แก้มือพี่น้อง สามตัวแตก พระธุดงค์กะโอ้ย52 42ว่าแล้วว่าสิว่าเป็น55บ่เนาะ5544บ่เนาะสำหรับ
รู้แล้ว
เนาะ เอารอติดตามเนาะพี่น้องเนาะนี่ตัวเลขแนวทางมันมีเขามีหลุด ทุกตัวเลข ห้ามประมาทเด็ดขาด เฮ้ยไรงวดนี่
นี่แหละใจเย็นนะ
กำลังเขียนอยู่เตะ กำลังเก่งอยู่พี่น้องกำลังเข่งอยู่เห็นบ่ผุนตำราสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เต็มอายะ เอา ฟันก้อนหมูเลยเดี๋ยวจะว่าลอกเลียนแบบพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เฝ้าหาไว้เพิ่นว่าเฝ้าหาไว้เดี๋ยวสิดังก่อน เดี๋ยวจะบ่มีขายก่อนเพราะว่าเลขเพิ่นนี่คนรอหมดอำเภอพี่น้อง ปล่อยไปในอำเภอนี่บ่มีขายทันทีเลย
อันมันเก็บกับซีมา
ฮะ
มันเก็บกับซีแต่เก็บบุญ
โอ้
เก็บมันเก็บซีมันจะซีเก็บบ่มา งวดที่3กับ1
วันนี้ 3 กับ 1
3 กับ 1 มาตัวเลยมาล้างมาเนี่ย15
3กับ1มาหนึ่งตัว
มันตัวนี้ไม่มี3 1กับ3ไหมมาตัวนึงมา
โอ้
มันเก็บกับซีมาเก็บมาบนมาซี นี่1กับ3มาตัวนึง
โอ้
มันจะมาอันนี้มา
เอามาว่าน้ำกันบ่
บนก็ล่าง บ่เคยมาหรอก
ฮะ
บ่เคยมา
ที่ คักกับมันบ่นี่
เขียนในล่างเลย15
อันนี้ล่างบ่
ล่าง
โอ้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเขียนตัวง่ายให้เพิ่น อ้าว ฟันขาดปั้ดมาแล้วพี่น้องสุดตองหวัดเด้อ เฝ้าหาไว้เพิ่นว่า เซียนขุนไกร เนาะบน
แปดตัวเดียวเลย
วิ่ง8บ่ โอ้
มันจะซีอยู่มัน
เตี้ย
มันมีคูณไม่ซื้อ046เลย
บนวิ่ง8พี่น้อง
ซื้อ046หรอว่า6ประมาณที่มันจะ4
บนวิ่ง8
ไปซื้ออยู่046
โอ้ ฟันไปที่8 6
0 8 8 7
0 8
8 7
8 7ครับ เนาะเอาล่างบาทพี่น้อง
ฮะ
คาดว่าน่าจะมาล่างงั้นบ่คาดว่า
อะไร
ล่าง คาดว่า5บ่ หามาล่างบ่
บ่ขาดบ่ขาดซื้อเลย บ่ขาดบ่ขาดซื้อดิ
เฮ้อ
บ่ขาดบ่ขาดซื้อเลยแล้ว
บ่ต้องลีลาเป็นบ่บ่ต้องลีลา โอ้ โอ้ จัดเต็มแล้วพี่น้อง
ที่หาเต็มเลยที่หาเนี่ย
โอ้ เอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เอาพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะเจ้าวงให้ท่านในวงอยู่เดี๋ยวสิแต้มสีให้ เอา เพิ่นวงให้ก่อนพี่น้อง เอาชุด2ตัวบน2ตัวล่างไปก่อนเนาะถือว่าเป็นการต่องวด สำหรับ3ตัวล่อ ใส่สมองอีกจักหน่อยกันเพิ่นว่า คิดคนอีกจักคืน2คืนก่อนพี่ได้พี่น้องเด้อ
ที่บ้านผมอีกดิ
เออ
ค่าถูตัวไหน
เออ
ค่าผูตัวไหนสิ
ก็หาอยู่หากิน หาเฮ็ดงาน เออ อันนั้น เดือน8ปวดตำราเต็มหนาเลยพี่น้อง ช่วยติดคิดแต่ละ อย่าง
มันเป็นสี่อยู่แต่ว่ามันคือไปซื้อ046แล้วมันมาเข้าดอกมันคือนั่น
ฮะ
คือ046ยังมาถือดอกมัน
เจ้ โอ้
มันมี8แท่นสี่ตัวหันมันสี่มันมี8
ฮะ
มันเป็นสี่มันเป็น8
เจ้
แต่3กับ1มาถึง1
เอา
ไม่เขียนบ่ไม่เขียนบ่ไม่เขียนบ่
ใช่ล่ะ 3กับ1
เขียนบ่
3กับ1มา1ตัว
เขียนอยู่บ่ ไม่เขียนเราไปยัง
มัน ซ้ำนี่ก่อน
เดี๋ยวแล้วแต่
3กับ1มา1ตัวแต่ว่าเจ้าเลือกเอา1มามันบ่ล่ะ
พอลงมานะ
นั่นสั้นแล้ว เจ้าเลือกเอาตามเจ้าเลือกกันแล้ว เนาะ3กับ1มา1ตัว อันนี้คือชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อ ชุดต่องวดครับผม เนาะ ฝากตอน FC อันนี้เป็น ถ้าบนมันบ่บนวิ่ง8จับคู่ให้ก็คือ86 80 08 87นี่สลับกันสิบ่80
08มา
เต้ เอาตรงๆมันบ่นี่บ่เยอะนี่
ไม่
โอ้คือ
ครับมาครับหาเนาะ เมื่อครับเราซื้อมาสิเนาะ
คือเพิ่นวัดเอาตรงๆได้พี่น้องเนาะ
ถือไม่ถือจะเป็นละไม่เป็นไร
ถือว่าถือก็ได้ไปแต่ว่าก็เฮ็ดออกมาแต่ว่าถ้าล่างได้พี่น้องเด้อล่าง เด่นหา ได้ยินว่าหากับ3บ่3กับ1
ว่าเอาตัวเดียวนะเอาหนึ่งเลย
โอ้เอา1เนาะ ใส่14กับ15พี่น้อง สำหรับล่าง แต่ว่าวงกลมล่าง โอ้บน
หาเทมยันเหยียดได้แล้ว
โอ้
ถ้าเราที่ก่อนหาก่อน
ฮะ
เราเพื่อออกคือหาก่อนบอกเพื่อน เอาอย่างน้อยเดียวที่ตัวหัว
ที่ไหน
มึงกันนะ
ถ้าเม็ดเดียวก็คือล่างเอาไป
15 15เลย
15ว่าซั่นพี่น้อง
15เลยนี่
มา
เห็นบ่นี่มันคือ14มั้ย ตัว14มั้ยมา
อันใด
ล่างมันนี่มันคือตัว14มั้ย6014มั้ย
เจ้
มาเดียวกันนะเดียวกันนะ
เอา รีบไปรีบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เพียงเด้อล่าง15เม็ดเดียว
นี่ฮะ เดียวเต็มๆเลย
แขนเลยแม่นบ่
15เลย
โอ้
เดี๋ยวกลับไปด้วย
เตะต่อกะห้ามลืม
กัน กันตาย กลับนั่นเนี่ย
ไปซื้อกะหาเอากลับพร้อมบ่
เดี๋ยวกลับแล้วกลับนี่ได้เงินเนาะ
กลับไว้พร้อมเนาะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันอันตรายเห็นบ่ว่าหันแม่นบ่ ไม่แน่ไม่นอนเนาะสำหรับแนวทาง ยกไปเพิ่นเบิ่งบัดนี้
รับไปทำมาอยู่มันเด็กกันนั่น
ฮะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาด้วยครับเด้อ เนาะให้ต่องวดครับผม ให้ต่องวดเลยสำหรับ เซียนขุนไก่ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องพิจารณาเอา ถ้าสิกลับบ่กลับกับพิจารณาเบิ่ง เนาะเป็นต่องวดพี่น้อง เอาไม้งวดนี้เพิ่นว่า ฟันไม้เฮา ตัวเดียว ล่าง15 บน
เดี๋ยวนี้นี่มันจะ15นี่ไป
ฮะ
มันจะพวกมู15มู15ก็มู
โอ้คือ คันแม่นเป็น
มักนี่15ก็มูนี่15 51นี่เนาะว่าไป
คันเป็นไปได้ก็สิทุ่มตัวเดียวเลย
15เลย
โอ้
15 ล่าง
มันเป็นไงที่มั่นใจมัน
มันออกล่างของเทียแล้วต้องออกมานี่
มันเข้าล็อกคักมันบ่
แล้วมันล่างออกของเทียแล้ว นี่มันทำอะไรบ้างเขาว่าพอซีมี3ตัว ออกที่สี่
โอ้สีมันตรงกันเต้
นะ ที่3ตัวเลย ก็ผมมัก
ได้ยินเราบอกอยู่พี่น้องว่าซีมาหลายๆออกซีซีซ้ำ
ผมก็คิดว่ามันว่าซี3ตัวมาซีว่า
งวดก่อนมันหกมาหลายตัวเป็นบ่
ลงหลายตัวเนาะ
แม่นบ่ โอ้
ต้องสองมาหลังซื้อ42มันมา42มันออกกัน32เต็มบ่ คือ42 52เสียดาย
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะสุด2ตัวบน2ตัวล่างเนาะสำหรับ3ตัวจังรอ อีกสัก
อาทิตย์หนึ่งบ่
อาทิตย์หนึ่งจากอาทิตย์หน้าพี่น้องเบิ่งกระแสก่อนว่า มันจะลักร้อยจะตัวใดเด่นมาเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาว่างไว้จังซี่ บนไปหาลอตเตอรี่ไว้86แต่ว่าเพิ่นมักคักๆตัวเดียวก็คือ15
ล่าง
ล่างพร้อม นี่ล่ะไปหาลอตเตอรี่แม่นบ่ คือได้ตัวนี้คือมักเลย
ซื้อเลยซื้อที่ผ่านหาที่ไปซื้อรถ
โอ
กันมัก้ กันมักวะกันมักวะบอกแล้วใจ
โอ้แต่ดับเจ้าของสูตรนี่คือมักแล้ว
มันมาสองเทียนี่
ที่
มันตะปีกายมาสองเทียนี่มันมา ไม่ใช่สามมันมา
โอ้
ถ้าก่อนมาได้14นะก่อนนี่มันมาเก่า9014นะก่อน9014
เอาตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยด้วยพี่น้องเนาะเซียนขุนไก่ครับผมขอให้ สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทีมงานมหาเฮงครับผมสำหรับคลิปนี้โชคหมานทุกผู้ทุกคนครับ